สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อครั้งแรกนะคะ ที่ซื้อครั้งแรกนะคะ เออเราลงคลิปไปตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าประมาณ สองสาม เดือน มั้ง น่าจะใช่นะคะ กระไม่ถูก <laughs> กระ กระ กะ กะ โอเคค่ะ คือเรามือบอลไปลบ โอเค เราไปดูสกุชชี่กันเลยดีกว่า นี่อันแรกนะคะก็จะเป็นโรยัลซอฟค่ะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ สโลนะ แล้วก็เออมีลายเส้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูลายเส้นนะ โอ้ เห็นชัดเลย โอเคค่ะ มีแท็กด้วยนะ โอเคค่ะ เราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นมินิบัสบันนะคะ ส่วนอันที่สามนะคะ ก็จะเป็นสลามนะคะ แต่เราทำหายนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มีแค่สองอันนี้นะ ไอ้สลามเราทำหายที่รถเรานะ แต่ตอนนี้มันหายลึกลับไปแล้วอะไม่รู้อยู่ไหน พ่อเอาไปล้างรถแล้วมันน่าจะหายไปแล้วแหละ เขาอาจจะโยนทิ้ง <laughs> ไม่รู้อะไร อาจจะเป็น เฮ้ย มันหมากฝรั่งหรือเปล่าวะ <laughs> เสียงเสียงทำเนียนแบบ เออเออเอาโยนทิ้ง โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆนะคะ ถ้ามีคำติอะไรก็พูดดีๆ อย่าด่านะคะ โอเค โอเคค่ะ บ๊ายบาย